ก็เมื่อกี้ลงมาแล้วก็ช้านิดหนึ่งเพราะรอผลตรวจ ATK ก็ผลออกมาเป็นลบนะ แล้วก็ตรวจ PCR ต่อไปด้วยทุกคนก็รับการตรวจหมดนะ ก็คำถาม3คำถามที่ถามมา ผมเล่าให้ฟังดีกว่าแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องถามกัน ผมไปอยู่โน่นก็ ไปตั้งวันที่1กลับมาวันที่3ใช่ไหมคือผมไปโน่นผมก็ห่วงที่นี่ แล้วยิ่งการเปิดประเทศใช่ไหมที่ประกาศไว้วันที่1ผมก็ทราบจากการรายงาน คือผมติดตามการรายงานอย่างต่อเนื่องนะทางโทรศัพท์ทางไลน์อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ทุกส่วนเขารายงานว่าทุกอย่างยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีก็ต้องขอขอบคุณ โดยเฉพาะประชาชน และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะ การที่เราจะได้อะไรจะทำอะไรเนี่ยต้องร่วมมือกันให้หมดนะทุกภาคส่วนมันก็จะดีนะจ๊ะ แล้วก็ ทราบว่าสถิติการบินเข้า นักท่องเที่ยวก็จำนวนมากกว่าเดิมถึง2หรือ3เท่า นะจากการที่เราเปิดแซนด์บ็อกซ์ใช่ไหม ในเรื่องการท่องเที่ยวนะผมไปที่ต่างประเทศนะผมก็เล่าให้บรรดาผู้นำฟังเท่าที่มีโอกาสได้พบกันนะ ก็คุยกันแล้วก็บอกว่าประเทศไทยพร้อมเปิดประเทศแล้วนะอะไรต่างเปิดวันนี้นะครับอะไรต่างเขาก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ชื่นชมนะเขาก็ รู้จักประเทศไทยถ้าเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วแหละนะเพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเขาอยู่แล้ว บอกยินดีที่เปิดประเทศนะผมก็บอกว่าก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้มือแล้วกัน ระยะต่อไป นะครับก็สามารถที่จะ แสวงหาความร่วมมือระหว่างกันได้นะในเรื่องของการ เปิดการเดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะระหว่างประเทศอันนี้เราก็กำหนดเป้าหมายไว้แล้วนี่ใช่ไหม นะมีการประเมินผลในทุก15วันนะวันนี้ก็ทราบว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณประชาชนขอบคุณทุกภาคส่วนขอบคุณภาคธุรกิจเอกชนด้วยเจ้าที่ทุกคนทำงานหนักนะ คราวนี้เล่ากลับไปที่ การประชุมแล้วกันนะการประชุมก็ผมก็ถือว่าผมได้นำศักดิ์ศรีของประเทศไทยไปด้วย นะต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะไม่ว่าจะ การปฏิบัติตัวการเตรียมการการต่างๆซึ่งผมก็มีกระทรวงการต่างประเทศท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ที่ปดี ต่างๆไปกันหลายท่านนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องเรื่องงานหลายงานเรื่องการเตรียมการ เรื่องคำกล่าวถ้อยแถลงต่างๆ เรื่องถ้อยแถลง ก็ผมก็ทราบ แต่ผมไม่ให้ความสนใจนะกรณีที่มีคนมาพูดว่าเหมือนคนโน้นเหมือนคนนี้ผู้นำเนี่ยคำว่าผู้นำเนี่ยเขาคิดเหมือนกันก็ได้ตรงกันก็ได้แล้วผมไม่ได้ ไป จำได้หรือว่าใครพูดว่าอะไรนะเพราะนั้นมันจะอยู่ในถ้อยแถลง ผมก็ถามทางกระทรวงเทศว่ามีปัญหาไหมในเรื่องของการใช้คำว่าอะไรนะ Plan B ไอ้ Plan B เนี่ยเป็นศัพท์ของกระทรวงต่างประเทศเขานะ เวลาพูดเวลาทำอะไรต่างๆก็ตามมี Plan A Plan B นะซึ่งทุกประเทศเขาใช้เหมือนกันนั่นแหละนะ คราวนี้ที่ผมเน้นย้ำมาก็คือโลกเรามีอยู่ใบเดียวถูกไหม เราไม่มีโลกใบใหม่อีกแล้วนะที่จะ ให้ลูกหลานเราอยู่ต่อไปถ้าหากว่าเราทำให้โลกใบนี้เนี่ยมันเสียหาย นั้นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรี อังกฤษได้กล่าวนะเป็นประธาน แล้วก็มีท่าน พระชายชาลท่านทรงมีพระดำรัสด้วยใช่ไหม แล้วก็ในการแสดงความคิดเห็นต่างๆของ บรรดาตัวแทน นะของประเทศต่างๆขึ้นไปกล่าวบนเวทีที่เขาคัดเลือกมานะ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่จะได้รับความเดือดร้อนจากกรณีที่โลกร้อน เพราะเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะส่วนใหญ่ใช่ไหม เพราะนั้นทุกคนก็พูดถึงเหตุผลและความจำเป็นซึ่งในที่ประชุมทั้งหมดเนี่ยผู้นำทั้งหมดกว่า120ประเทศเนี่ย ยอมรับคราวนี้ยอมรับแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงเป็นสิ่งที่เราในฐานะเป็นผู้นำในเวลานี้ต้องปฏิบัติให้ได้ที่ผ่านมาอาจจะช้าเกินไป 3-4 ปีที่ผ่านมา ในการที่ลดโลกให้ อุณหภูมิลดลงต่ำกว่า2องศาเซลเซียสใช่ไหม ไม่งั้นระดับทะเลมันจะเพิ่มขึ้นมันก็มีผลกระทบแล้ววันนี้โลกก็เตือนเราแล้ว ภัยพิบัติต่างๆก็เริ่มมากขึ้นนะฝนฟ้าตกไม่ตรงตามฤดูกาลบ้าง นะอากาศต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับอันนี้ก็เกิดจากการกระทำของน้ำมือมนุษย์ทั้งสิ้น นะไม่ว่าจะปัญหาการจราจรการใช้น้ำมันการใช้พลังงาน นะที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก การเกษตรก็มีใช่ไหม เพราะฉะนั้น นายกรัฐมนตรีก็ได้นำเสนอในส่วนที่เราทำได้แล้วเราทำมาแล้วจะเห็นในคำกล่าวของผมก็ชี้ชัดไปว่ารัฐบาลเราได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว แล้วเราก็ประกาศมาตรการของเราว่าเราก็พร้อมจะร่วมมือนะครับในเวลาที่เหมาะสมที่เป็นไปได้ นะนี้ก็เป็นการทำงานของรัฐบาลที่ทำมาล่วงหน้าแล้วนะครับก็เห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญ นี่คือหน้าที่ของผู้นำในเวลานี้หรือก่อนๆหน้านี้ก็ต้องทำแบบนี้แหละ เราต้องมองปัจจุบันแล้วก็มองอนาคตเราต้องทำงานทั้งสองอย่างนะ ไม่ใช่ทำเชิงรุกอย่างเดียวต้องทำเชิงรับไปด้วย เราต้องการให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่ พ้นจากระดับความการพัฒนาปานกลางใช่ไหมที่เราประกาศไว้ วันนี้เรากำลังเดินหน้าตรงนี้ที่ผมใช้คำว่าพลิกโฉมประเทศไง ทั้งเรื่องประเด็นความมั่นคงประเด็นเศรษฐกิจวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม ดิจิทัล อุตสาหกรรมอื่นๆเห็นว่ารัฐบาลทำมาหมดแล้วทั้งหมดนั่นแหละ แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนจะเข้าใจ และมองอนาคตร่วมกันนะครับเราถึงจะ พลิกโฉมประเทศไทยได้เข้าใจนะคำว่าพลิกโฉมของนายกนะจ๊ะ นี่ผมก็เลย กำชับไปแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งโลกร้อนเนี่ย นะก็จะร่วมมือคณะกรรมการภาคคณะกรรมการต่างๆในการที่จะบูรณาการกันให้ได้นะ เกี่ยวข้องหลายกระทรวงด้วยกันนะครับและข้อสำคัญคือประชาชนต้องมีส่วนร่วมด้วยเสมอนะฮะทุกเรื่อง เรื่องต่อไปเรื่องของ พระชาวก็เป็นโอกาสดีนะที่นายกได้มีโอกาสพบกับผู้นำหลายประเทศด้วยกันแต่ว่าผู้นำที่เคยมีการหารือมีการประชุมตั้งแต่รัฐบาลก่อนมาแล้วล่ะทุกคนก็ยังตอบรับนายกเป็นอย่างดีนะครับทักทายกันด้วยความบรรยากาศความเป็นมิตร นะแล้วก็รักประเทศไทยนะครับ ก็หลายท่านก็เคยมาแล้วหลายท่านก็ยังไม่เคยมาผมก็เชื้อเชิญท่านมานะโดยเฉพาะยิ่งในการประชุมเอเปก ของเราในปีหน้าทุกประเทศที่เกี่ยวข้องนะ ก็เชิญมาก็รับปากกับเราไว้ ในส่วนของประธานาธิบดีไบเดนก็มีโอกาสได้พบปะกันในงาน นะ ก็พูดคุยกัน นะก็ ท่านก็โอเคท่านก็ เข้าใจประเทศไทยหลายๆอย่างนะที่คงไม่ได้พูดรายละเอียดนะ ผมก็เชิญท่านมาประชุมเอเปกด้วยท่านก็รับปากว่าจะพยายามมานะครับ ส่วนพระเจ้าชาวท่านก็ ชื่นชมใน เรื่องอะไรล่ะทรงมี พระอิริยาบถที่เป็นกันเอง กับบรรดาผู้นำนะครับ ก็พูดคุยทรงพูดคุยทักทายกับผู้นำที่มีโอกาสเข้าไปพบ สำหรับส่วนตัวผมเองนั้นก็อยู่ในงานนั้นด้วยก็ได้พบทั้งท่านประธานาธิบดีไบเดน ไปพบท่านพระชายชาวนะครับท่านก็ ทรงมีความคุ้นเคยกับประเทศไทยอยู่แล้วไงใช่ไหม สิ่งที่รับต่างกับผม มันน่าจะขาดไปนิดนึงก็คือเรื่อง ท่านจะกล่าวว่าขอให้ประเทศไทยเนี่ยร่วมมือกับ การทำงานครั้งนี้นะตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอริสได้กล่าวมา แล้วก็ตามที่ได้มีสมาชิกต่างๆพูดออกมาในกิจกรรมต่างๆในวันเปิดนะผมก็รับปากกับท่านนะผมจะทำให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็ผมก็กราบทูลว่า ประเทศไทยกำลังเปิดประเทศอยู่ สถานการณ์โควิดแล้วก็ดีขึ้น เรื่องเหล่านี้จะถูกถามหลายประเทศเขาถามสถานการณ์โควิดกันทั้งสิ้นนั่นแหละใช่ไหม เราก็วันนี้ผมก็ติดตามมาโดยตลอดวันนี้ก็ทราบว่าสถิติลดลง 7,000 ไหม 7,000 เศษนะ หลายอย่างมันก็เริ่มจะดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่พวกเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ อย่า ขัดแย้งอะไรกันมากแล้วเลยนะมันก็มาเดินหน้าอะไรไม่ได้หรอก ถ้าโควิดมันดีขึ้นท่องเที่ยวมาดีขึ้น ห่วงโซ่ต่างๆที่เกี่ยวข้องมันก็ดีขึ้น ธุรกิจต่างๆก็ดีขึ้นประชาชนก็มีรายได้ นะตรงนี้ก็ต้องช่วยกันทำนะอยากได้อะไรก็ต้องช่วยกันทำเพราะรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย การช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องให้มันการให้ดีที่สุดนะครับ คำถามต่อไปเรื่อง ประธานวิปใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็คงต้องหารือกับทาง พรรคประชารัฐพลังประชารัฐก่อนนะผมก็ทราบแล้วท่านก็เตรียมเสนอให้ผมแล้วล่ะแต่เดี๋ยวค่อยรอฟังอีกทีแล้วกันนะ ก็มันเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะเพราะต้องเตรียมการในเรื่องของการเปิดสภา ในเวลาใกล้แล้วเราต้องมีประธานวิปฝ่ายรัฐบาลนะ
ท่าน
อะไรนะ ก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวคุยกับท่านประธานท่านหัวหน้าพรรคอีกทีนะยังไม่ติดต่อกันตอนนี้นะ ก็เห็นได้ข่าวแล้วว่าก็มีคนเตรียมไว้แล้วนะก็ท่านก็ต้องเร่งก็ต้องพิจารณาโดยเร็วเนาะ เพราะเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องการเปิดสภามันเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญก็ต้องหาคนที่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะจ๊ะ เรื่องที่สามเรื่องอะไรนะ
ยังคัดค้านมาตรา
อ๋อ ยืนยันไม่มีการให้เสนอแก้ไขมาตรา 112 ยืนยัน ในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีผมเป็นรัฐบาลและในส่วนของการ พิจารณาในเรื่องนี้การพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันจบไปแล้วในขั้นตอนวาระหนึ่งใช่ไหม มันมีเรื่องที่แก้สำคัญก็มีอยู่เรื่องเดียวอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะขยายความเป็นตรงอื่นผมคิดว่าบรรดาสมาชิก ฝ่ายรัฐบาลไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของฝ่ายใดก็ว่ากันไป ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศเรานะ เราอย่าทำลายสิ่งที่เป็นที่เคารพนับถือของพวกเรากันเลยของคนไทยเกือบทั้งประเทศนี่แหละก็เกินอยู่บางจำนวนบางกลุ่มเท่านั้นก็อาจจะไม่เข้าใจ นะวันหน้าเขาก็คงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วมั้งเนาะผมก็หวังอย่างนั้นนะ แล้วก็ต้องเรียนรู้อะไรให้มากยิ่งขึ้นทุกประเทศ มีประวัติศาสตร์มาทั้งหมด มีวัฒนธรรมประเพณีมายาวนานไม่มีใครเขาทำหรอกสิ่งดีๆที่จะไปล้มล้าง แล้วทำสิ่งใหม่ๆที่มันไม่มีกฎกติกามันเป็นไปไม่ได้ วันนี้ก่อนเดินทางมาขึ้นเครื่องบินผมมีโอกาสไปแวะที่ มิวเซียมใช่ไหม ของท่านลอร์ดดยุคเอลิงตันใช่ไหมตั้งสมัยสงครามวอเตอร์ลูนะ เขาเก็บทุกอย่างไว้หมดเลยนั่นคือประวัติศาสตร์ของเขาที่เพียงแต่ คนเดียวนะในเรื่องของการรวมยุโรปใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหม สร้างความเข้มแข็งหลายประเทศด้วยกันลอร์ดเอลิงตันกับใครนะนโปเลียน มีหมดมีของขวัญมีของที่ระลึกมีต่างๆของลอร์ดเอลิงตันนี่นายกปิจุทายาทรุ่นที่9เป็นคนรับผมก็ใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็มาสนามบินเลย ก็ไปแค่นี้ไปทำงานทั้งหมดอ่ะนะไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้นเลยทานอาหารก็ในโรงแรม นะจ๊ะ แล้วก็ ต้องขอบคุณกระทรวงต่างประเทศขอบคุณท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและทุกคนในกระทรวงต่างประเทศตลอดจนกงสุลทูตต่างๆเขาทำงานอย่างเต็มที่นะเพราะฉะนั้นก็ อย่าพูดอะไรให้มันเกิดความเสียหายนะจ๊ะวันนี้ ภาพลักษณ์ของเราผมคิดว่า ในเวทีโลกก็ได้รับการยอมรับนะอยู่ที่พวกเราทุกคนจะช่วยกันสร้างเสริมกันต่อไปหรือไม่นะจ๊ะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญขอบคุณ ผมทราบว่าหลายคนก็ให้กำลังใจผมไปจำนวนมากนะ ก็ผมก็อ่านอยู่ใน Facebook บ้างอะไรบ้างก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนายกและเข้าใจนายกนะ ใครไม่เข้าใจก็ต้อง เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะไม่เป็นไรหรอกนะผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ต้องเข้าใจคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการทำหน้าที่รัฐมนตรีต้องทำยังไงนะ เพราะฉะนั้นอย่า ทำอะไรให้มันเสียหายจากสิ่งที่มันดีๆแล้วอย่าทำลายอีกเลยนะจ๊ะ โอเคนะสามคำตอบเนาะ